หูแมว ขนมจีนแกงไตปลาของวารุตา มาลุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาเก็บนี้ค่ะ ตัวนี้เลย นี่คือ ดอกของเมล็ดฟันสิงโตค่ะ เต็มไปหมดเลย ดอกเขาเยอะมากเลยนะคะ เมล็ดเขาก็เยอะ อุ้ยดูดอกนี้ตุ้มๆ กำลังงามเลยค่ะ โอ้ยดูดอกนี้ ยังอวบยังอวบ นี่ค่ะ อุ้ยดูดอกนี้ตุ้ม โอ้ยปิว ดูดอกเขานะคะ งามสุดๆเลยค่ะ ผสมอยู่คู่กับดอกเดซี่เต็มไปหมดเลย ได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักชนิดหนึ่งนะคะ วรุตาก็ไม่เคยเก็บปีนี้จะเป็นปีแรก นั่นก็คือผักหูแมว เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกันนะคะ เขาสามารถเอามาทำแกงอ่อม เอามาผัด มาลวกมากินสดอะไรได้หมดเลยค่ะ ก็เปรียบเสมือนเป็นผักสารพัดนึกตัวหนึ่งเลยค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งเต็มเลยค่ะ ดอกสีขาวๆ ริมแม่น้ำรัวที่เก่าเวลาเดิมของเราค่ะ ทุ่งหญ้าดอกเดซี่พร้อมกับดอกฟันสิงโต สวยงามมากๆเลยค่ะ วรุตากำลังตามหา ผักหูแมว จะได้เจอไหมคะเนี่ย เจอแต่ดอกเดซี่เต็มไปหมดเลยค่ะ กับฟันสิงโต โอ้ย สวยมาก สวย ว้าว คิดว่าจะไม่เจอ เจอแล้วค่ะ นี่คือผักหูแมว ว่าทำไมถึงเรียกหูแมวมาดูนี่แม่เธอ มาหลบอยู่นี่เอง คิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว นี่ค่ะ ต้นก็สวยมาก แล้วเขาจะมีดอกสีเหลืองเป็นก้านแทงขึ้นนะคะ แล้วใครที่จะเก็บก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเขานี่แหละค่ะ มีขนแต่ขนแบบนี้ก็เป็นขนนิ่มค่ะ เดี๋ยวรุตาจับด้วยมือให้ดูนะคะ เป็นขนที่นุ่มสัมผัสมาก ผักหูแมวนี่นะคะ ไม่เคยเก็บและก็ไม่เคยกิน เดี๋ยวจะเก็บ เขาอยู่มุมนี้3กอจุกๆกันเลยค่ะ วรุตาตัดยังไงคะเนี่ย ตัดลงไปลึกๆเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาทั้งกอของเขานะคะ แล้วผักพวกนี้นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างที่บ้านเอาค่ะ นี่ค่ะ ดูกอของเขา เขาจะมีกอที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ให้กับเราค่ะ ได้กอแรกแล้วตามหากอที่สองกันต่อไปเลยค่ะ อุ้ยกอที่สอง อย่างงามนี่ค่ะ อุ้ยกำลังอ่อนๆกำลังขึ้นมาเลยค่ะ ว้าว สวยสุดๆ สวยแบบนี้ก็เก็บเลยจ้า หากอเขาอยู่ไหนหากอไม่เจอเลยค่ะ เขาขึ้นแบบเป็นกระจุกกัน ย้ำอีกทีนะคะ ผักป่าไม่ต้องกลัวว่าเราตัดไปแล้วเขาจะสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขุดรากถอนโคนเราเอาเฉพาะใบของเขามาเก็บกินแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะแตกตัวขึ้นมาใหม่ ดอกเดซี่ก็ติดมาด้วยค่ะ ได้สองกอสวยๆมองหากันต่อเลยค่ะ อันนี้ต้นฟันสิงโตนะคะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นต้นของดอกเดซี่ ฟันสิงโตกับเดซี่ สีม่วงนี้เขาเรียกว่าคุนเดอร์มันเป็น สมุนไพรผักป่าที่รับประทานได้นะคะ อร่อยมากด้วยค่ะ อยู่คู่กับ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ค่ะ ว้าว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 สวยมาก อันนี้ก็สวยคือเขากำลังแบบแตกเต็มที่มาเลยค่ะ อุ้ยกำลังโผล่ใบมาเดี๋ยววรุตาแงะดู คือเขาโกอดกันมาเลยค่ะทีนี้ โอ้ยนี่เธอโผล่โผล่โผล่ นี่ค่ะ ดูให้เต็มตา ผักหูแมว หูแมว คือเขาเหมือนกับเขามีขนแล้วหูเรียวแบบนี้ค่ะ ก็เลยเรียกหูแมว ข้างล่างเขาก็จะมีขนด้วยนะคะอุ้ยนุ่มมากวรุตาชอบจังเลยจับแล้วไม่ระคายเคืองเหมือนกับที่ตำแยเลยค่ะ มาค่ะ วรุตาขออีกกอหนึ่งนะคะ เขาอยู่เบียดกันแบบ เรียกว่าอบอุ่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอนไว้วันวาน ตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา
พอแล้วค่ะ วารุตาได้ผักหูแมว
เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา
ผักกาดสนิมดูง่ายๆนะคะว่าต้นของเขาจะต้องเป็นสนิมแบบนี้ค่ะเขาก็เลยเรียกผักกาดสนิม
ปลูกผัก สวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย
อุ้ยกำลังโตแตกยอดอ่อนๆเชียวค่ะ
อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพ
วรุตายังไม่เก็บนะคะ
ียง
โอ้ยกำลังแตก
คือชีวิตง่ายๆของวารุต
อ่อนๆผักกาดสนิมค่ะ
ผักกาดสนิมนะคะ
า
ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมมากๆ เมื่อกี้วารุตาแค่ไปโดน ดอกที่ยังไม่บานนะคะ ยังหอมติดมือเลยค่ะ เจอ3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ มาล้างผักหูแมวกันเลยค่ะ ผักหูแมวนี้นะคะ ความที่เขาอยู่ก็เรียกว่าอยู่ติดดินมาก เพราะนั้นเขาจะมีดินติดเยอะมากเลยค่ะ ต้องล้างให้เขาสะอาด ตัดออกมาเป็นทีละใบนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดได้ง่าย ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกกัน วรุตาจะลวกแล้วกินคู่กับขนมจีน แกงไตปลา เมื่อวานอยากจะกินแกงไตปลาก็เลย ทำสหม้อใหญ่เลยค่ะ ผักหูแมวนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นสลัด เอาไปทำซุป เอาไปทำอะไรก็ได้ เขาเปรียบเสมือนเป็นผักตัวหนึ่งนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Gewöhnliches Vogelkraut ตัวนี้นะคะ ผักที่เราเก็บมาจากธรรมชาติ วรุตาแนะนำเลยนะคะ ไม่แนะนำให้กินสดเลย เพราะว่าบางทีมันจะมี ตัวแมลงนะคะ ธรรมชาติเนาะเขาก็อยากอยู่ เราก็อยากจะกินเผอิญว่ามันก็ต้องแยกกันอยู่นะคะ อย่าอยู่รวมกัน ก็เลยต้องลวกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ อยากกินขนมจีนก็เลยทำน้ำยา ไม่ใช่น้ำยา แกงไตปลาหม้อใหญ่มากเลยนะคะ หม้อเป็นคืบแล้วแบบ อันนี้คือกินคนเดียวนะคะ คือสุดๆไปเลยค่ะ ขนมจีน ขอจับกินนะคะ แกงไตปลา มาทานด้วยกันค่ะ หูแมว ขนมจีนแกงไตปลาของวารุตา มาลุยกันค่ะ เป็นการกินครั้งแรกของวารุตา เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูก่อนนะคะ อร่อย หวานหวานนิดๆ ขมแทบจะไม่รู้สึก คือมันรู้สึกนิดเดียวแต่หวานนำเด่น มันอร่อยเหมือนกับผักกาดเลยค่ะ แล้วที่วรุตาให้ดูเริ่มแรกนะคะ ว่าเขามีขนแล้วก็นุ่มมาก ตอนนี้เขาก็ยังมีขนนะ คือเล็กมาก แต่ขนก็นิ่มมาก และที่ข้างหลังมีขนนะคะ ขนเขาก็นุ่มมากเลยค่ะ โดยเฉพาะก้านของเขานะคะ อร่อยมาก เคยได้ยินน้องก็หลายคนนะคะ บอกว่าเอาไปแกงอ่อมอร่อยมาก นี่แค่วรุตาลวกนะคะ ยังไม่ได้เอาไปทำแกงอ่อมอะไรยังแซ่บขนาดนี้ อร่อยมาก อยากกินเลยจัดเต็มเลยค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็รีบไปหานะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ข้างทางบ้านวรุตานะคะ แต่ไปเก็บไม่ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่บ้านของคนอื่น วรุตาก็เลยไปหาริมแม่น้ำรัวค่ะ อร่อย อร่อยมาก ผักหูแมว เริ่มอยู่ในใจของวารุตาอีกแล้วค่ะ อร่อยมาก เป็นผักที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ รีบไปเก็บมารับประทานกันนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย